สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้จะมาแรนดอมนะคะ ดูพลังงานความรักของคุณและเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ คุณสามารถรับชมได้ทุกๆท่าทุกๆราศีเลยนะคะ แล้วก็คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ เป็นพลังงานปัจจุบันเสมอนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะโอ้เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคนมาดูพลังงานความรู้สึกของเขานะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อนเก้าเหรียญหกดาบ Temperance นะคะแปดไม้อืมแปดถ้วยด้วย ไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่านะคะแปดถ้วยไม่ได้คุยกันแล้วไหมหันหลังให้กันไปแล้วหรือเปล่าคุณคบคุณคุยกับคนทางไกลไหมนะคะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะแล้วก็ความรักครั้งนี้เหมือนกับว่ามันไม่ได้ง่ายเนาะมันไม่ได้ง่ายมันมีอุปสรรคนะคะแล้วก็พยายามที่จะปรับปรับตัวเข้าหากันนะคะนกเห็นไพ่ของการที่แบบคุณและเขานะคะปรับตัวที่จะให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้อืมมีคนที่มาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปหรือเปล่าขอดูไพ่ห้าไม้นะคะหกถ้วยบางคนเป็นรักเก่าของกันและกันนะคะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะเคยหันหลังให้กันไปแล้วแล้วก็กลับมาคุยกันอีกอะไรประมาณนี้อืมหรือบางคนนะคะมีเรื่องของคนเก่าๆจากฝั่งเขาอะมามีผลในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะอืมเจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารเป็นชาวธนูก็ได้คนคนนี้มาดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะบางท่านบางคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอยู่ในลักษณะของคนคุยนะอืม เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียโอกาสดีๆไปนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ขึ้นไพ่ The Sun อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ Justice ก่อนหน้านี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้ใจไม่วางใจเขานะคะ แต่ตอนนี้เหมือนอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะ อืม มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะ อ่า คนที่อาจจะหน้าอ่อนกว่าวัยอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาได้สูญเสีย สิ่งดีๆในชีวิตของเขาไป นั่นก็คือคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงคะตอนนี้ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากจะทำให้คุณอ่ะกลับมามั่นใจในตัวเขา ขอขยาย Justice หน่อย พลังงานชาวราศีตุล คนที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีด้านการตรวจตรานะคะ รักษาความยุติธรรมก็ได้นะเนี่ย ห้าถ้วย โอ้โห เหมือน เหมือนทำอะไรผิดพลาดไปอ่ะ เออ ทำผิดพลาดไปแล้วก็สูญเสียสิ่งดีๆไปนะคะ ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้เสียใจ รู้สึกผิด อืม ที่แบบ คุณอาจจะไว้วางใจเขาแต่เขากลับแบบว่า เออ เนาะ ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ อืม ตอนนี้ก็คือคุณอาจจะไม่เชื่อใจเขาไปแล้วก็ได้นะ เดวิล ยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ อืม ยังมีความรู้สึกลุ่มหลงนะคะ ตกอยู่ใต้พันธนาการของคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ อืม ยังไงอีก เนี่ย ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้คืออยากกลับมาทำอะไรบางอย่างนะคะ เออ เพื่อให้คุณอะสนใจเขานะคะ มืดไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ อ่ะ เพราะว่าไฟเหมือนจะดับอีกแล้ว ไฟมันกระพริบอะค่ะ นกก็เลย มันจะดับก็ไม่ดับนะคะ แต่ว่ากระพริบมันก็ลายตาเนาะ ปิดไปเลยดีกว่านะทุกคน เนี่ยค่ะ คือเขาอะ เขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่า อืม เหมือนสูญเสียคนที่แบบ คนสำคัญ คนที่ใช่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ไหนขอดูซิ เออ เหมือน เหมือน เหมือนตอนนี้คือเขารู้สึก ไพ่เก้าดาบเนี่ยเครียดเลยนะ กลุ้มใจนะคะ นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอะ อุ๊ย นี่ฉันไม่น่าจะทำแบบนั้นไปเลยอะ อะไรประมาณเนี้ย คือ ไม่น่าเลย คือเสียคุณไปแล้วอะ เอาจริงๆ คือตอนนี้คุณก็ดูดีมีเสน่ห์นะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย เออ อาจจะทำตัวแบบเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ ตอนอยู่กับคุณอะ เช็คเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลย ก็เลยต้องเสียคุณไปนะคะ ตอนนี้ก็เลยมานั่งกลุ้มอยู่แบบนี้นะ มาดูซิว่า เขาอยากทำอะไรบ้างนะคะ อยากมาง้อคุณนะคะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย อยากมาง้อ อยากมาตามคุณ อยากมาบอกรักคุณนะคะ อุ๊ย คุณก็เป็นแบบว่า Queen of Swords อะนะ อืม เขาส่องคุณด้วยนะคะ ช่วงนี้เขาเห็นคุณแบบสวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วคุณก็เข้มแข็งแล้ว คุณอาจจะทำใจได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ เนี่ย ตอนนี้เขายังสามารถที่จะแบบ เข้ามาในชีวิตของคุณได้อยู่หรือเปล่านะคะ เหมือนคุณอาจจะอยู่ไกลเกินเอื้อมแล้วก็ได้นะคะ ตอนนี้คือเหมือนกับ มาเห็นคุณค่าในวันที่แบบว่า เออ หลุดมือไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ย พลังงานไพ่ใบเนี้ย คือแบบอยากจะครอบครองเหรียญพวกเนี้ย แต่ก็ นะคะ มีกระจกกั้นอยู่ จากที่เหรียญเนี้ยเคยเป็นของเขานะคะ ตอนนี้ก็คือหลุดมือแล้วนะคะ สี่ไม้นะ สิ่งที่เขาจะทำ ตามดูตามส่องคุณนะเนี่ย แปดถ้วย The Wheel of Fortune เขาจะวนกลับมา เขาจะวนกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ อืม คนที่เคยห่างหาย คนที่เคยห่างหายจากคุณไป เป็นคนไกลได้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คนคนนี้ อืม คือกลับมาครั้งนี้เหมือนสี่ไม้อะ คิดถึง อยากมามอบความจริงใจให้กับคุณละ ตอนนี้นะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยกับสี่ไม้ อยากมามอบความรักที่จริงใจให้กับคุณ แต่ คุณจะให้หรือเปล่า คุณจะให้โอกาสหรือเปล่านะคะ คุณเป็น Queen of Swords ไปแล้วอะนะ คุณชัดเจนเลยอะว่า ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ อืม คุณปกป้องตัวเองแล้วนะคะ ใน ณ เวลานี้นะ ขอดูซิ บางคน คนคนนี้อาจจะหายไปนานแล้วนะ ขอดู The Wheel of Fortune อะ อืม ก็คือเขาก็อาจจะกลับเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณก็น่าจะมี ตัวเลือกมากมายแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณเป็นเดวิลอะ มีเสน่ห์นะคะ ดูฮอต ดู เอ่อ ดูแซ่บมากช่วงนี้นะ ดึงดูด มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขาก็กลับมาในช่วงนั้นแหละ อืม เขาจะทำยังไงคะ เจ็ดดาบ เหมือนเขาอยากที่จะ ชนะใจคุณนะ คนคนนี้ อืม สี่ดาบ The Star เขาจะเข้าหาคุณนะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น คือเขาอาจจะนิ่งมานานแล้วนะคะ แล้วก็ส่องคุณมานานแล้ว ถึงเวลาที่เขาจะเข้าหาคุณ ขึ้นไพ่ The Star นะ อืม เหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยอะ เหมือนกับมันยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆอะ อืม เขาอาจจะหมดโอกาสที่จะกลับเข้ามาก็ได้นะคะ เขารู้สึกแบบนั้นนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขา เขาจะกลับเข้ามานะคะ เพื่อที่จะได้ อืม เหมือนได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นะ คุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีกุมก็ขึ้นมานะ The Empress เขาจะทำยังไง เข้าหาแล้วก็จะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอะสำคัญกับเขานะ คุณพิเศษที่สุดนะ เออ เหมือน เขาจะทำให้คุณรู้สึกได้แหละนะว่าเขามาง้อคุณ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อันเนี้ยเขาจะทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ไพ่ The Hierophant สองเหรียญ เหมือนเขาอยากกลับมา เรียนรู้ความสัมพันธ์นี้ อีกครั้งหนึ่งอะ เขาน่าจะเปิดเผยกับคุณมากขึ้นนะคะ อืม กลับมานะ แล้วก็ แสดงออกถึงความจริงจังจริงใจให้กับคุณมากขึ้นน่ะ อืม เขาจะปรับตัวจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับปรุงตัวเองอะ ขึ้นไพ่สองเหรียญนะคะ การปรับตัว สิบไม้ก็คือการที่เขาจะดูแบบ นี่จริงจังมากขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะ อะไรประมาณนี้นะคะ จะให้ความสำคัญกับคุณ สองถ้วย จะมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งอะจริงๆนะคะ พลังงานไพ่ใบเนี้ยเหมือนมาง้อเลยนะ เออ มาง้อแหละ แล้วก็ เหมือนจะเข้ามา ชวนคุย ชวนไปเดทนะคะ แสดงความรักกับคุณ สี่ถ้วยนะคะ อืม นกรู้สึกว่า คุณเองก็อาจจะยังสนใจเขาอยู่นะคะ คุณเองก็อาจจะให้โอกาสเขาอยู่ เพราะว่าตัวคุณต่อให้คุณมีใครเข้ามามากมาย คุณก็อาจจะยังไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษนะคะ เออ เขาอาจจะมาทันเวลานะ นกมองว่าอย่างนั้นนะ เออ การที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยน่าจะทัน แปดดาบ อาจจะเป็นตัวเขาหรือเราก็ได้นะ ที่ก็ยังติดอยู่ในกันและกันนะคะ ยังไม่สามารถที่จะแบบออกจากความรู้สึกที่มีให้กันได้นะคะ ยังติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าเขาอะจะกลับมานะคะ ในชีวิตของคุณแหละ แล้วคุณก็อาจจะยังให้โอกาสเขาด้วยนะ มาดูซิว่า แนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้ม ขอดูแนวโน้มหน่อยนะ แนวโน้มความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น เป็นยังไงคะ เจ็ดดาบ เจ็ดถ้วย แปดถ้วย หนึ่งเหรียญ อืม เด็กถือถ้วย นี่แหละ คนคนนี้ คนที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณ คนที่เคยห่างหายจากคุณไปนะคะ อืม คนที่ส่องคุณเนี่ย เขาจะเลิกส่องแล้วเขาจะติดต่อคุณมานะคะ คนที่เคยหายไปจากชีวิตคุณ อาจจะด้วยความแบบไม่แน่ใจว่ารักเราไหม หรือเขามีตัวเลือก หรือแบบไม่พร้อมที่จะชัดเจนอะไรก็ตามนะ คนคนนี้เขาจะกลับมานะคะ กลับมาเพื่อที่จะแบบเห็นไหมคะ เขาจะแบบเช็ดรักษาเหรียญเนี้ยอย่างดี นั่นหมายความว่าเขาจะกลับมาเพื่อจะดูแลความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุด เขาจะติดต่อคุณมานะคะ เขายังไม่อยากที่จะแบบ เออ ปล่อยคุณไปนะคะ จากชีวิตของเขาอะไรประมาณนี้ ดูสินะ เขายังหวงแหนนะคะ แล้วก็เขาจะมามอบความรักให้กับคุณ เด็กถือถ้วยนะคะ เห็นไหมคะ เขา เขายังมีความรักที่เต็มเปี่ยมให้กับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะรู้จิตรู้ใจของตัวเองแล้วนะว่าเนี่ย เขารักคุณนะ เขาอยากกลับมา การติดต่อสื่อสารนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงอีกคะ การเริ่มต้นใหม่นะ ความรักครั้งนี้อาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะ เหมือนเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็ไม่ได้คาดคิด หรือว่าคุณก็แปลกใจเหมือนกันว่า เอ้า เขากลับมาเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เพราะว่า ช่วงเวลาที่เราเคยรอเขาอะ เขาอาจจะไม่มา อืม เขาอาจจะไม่กลับมาในช่วงเวลาที่เรารอเขา แต่เขาอาจจะกลับมาในช่วงนี้แล้วคุณก็แค่แปลกใจว่า เอ้า กลับมาด้วยเหรอ หรือว่าคุณอาจจะแปลกใจว่า เอ้า ก็เธอไปจากฉันแล้วนี่ ทำไมอยู่ดีๆก็กลับเข้ามาอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงคะ เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่จบนะ คืออาจจะมีการแบบพังกันไปจบกันไปเห็นไหมคะ แต่ผู้หญิงกับผู้ชายในรูปใบเนี้ย เออ ในภาพเนี้ยยัง ยังอยู่อะค่ะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้เขายังจะมาตามคุณนะ อืม The Wheel of Fortune อีกแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าคุณและเขาน่าจะเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตกันแล้วแหละนะคะ ที่จะได้กลับมาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ ขอขยายไพ่ The Tower อีกใบสิอืม ใช่ คนที่แบบว่า เขาอาจจะเคยผิดพลาดไปนะคะ ที่สูญเสียคุณไปอ่ะ เขาจะกลับมา ขยายอีกใบสิ เนี่ย The Sun เป็นการกลับมาที่ดูชัดเจนนะคะ ดูมีความสุขมากขึ้น คนคนนี้เขา เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แล้วคุณเป็นความสุขในชีวิตเขาอะนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปนะ ที่นกรับรู้ได้ อืม นี่ไง ห้าเหรียญอีกแล้วนะคะ เขาโหยหาคุณมากอะ นกบอกแค่นี้เลยนะคะ เขาจะมาตามคุณนะ ขอดูข้อความที่เขา อ่ะ เสียงหายอีกแล้ว ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะ ข้อความจากใครคนนั้นนะคะ ประโยคข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะ ไม่มีสักวันที่ไม่คิดถึงเธอ คิดถึงที่สุดนะคะ ฉันหึงหวงเธอมากที่สุด ฉันต้องทำอย่างไรถึงจะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้ อย่าคิดว่าฉันไม่รักเธอ ฉันรักเธอตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ก็ยังรักนะคะ อุ๊ย ออกมาสองใบเลย เธอเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันบกพร่องตรงไหน อยากเป็นครอบครัวกับเธอตลอดไปนะคะ อยากได้รับโอกาส อยากกลับมาในชีวิตเธอ อยากปรับปรุง อยากแก้ไขนะคะ นี่คือข้อความจากเขานะ แล้วอะไรอีก ฉันกำลังมีปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องจัดการนะคะ ก็คือเป็นไปได้นะว่าก่อนหน้านี้ที่คุณและเขาไม่ได้ไปต่อหรือไม่ได้สานต่อในความสัมพันธ์นี้อาจจะด้วย เอ่อ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะ ที่จะต้องทำ ที่จะต้องจัดการหรือสิ่งต่างๆที่เขาจะต้องไปโฟกัสนะ ที่ไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้นะคะ ตอนนี้เขากำลังจะกลับมานะคะ ประมาณนี้นะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ